จบไปแล้วนะคะทุกคน 7 วันที่เราทาน Myfood กันมา ทานมันทุกมื้อจริงๆ แล้วก็ไม่ทานข้าวเลยนะทุกคนก็จะเห็นแล้วว่า
อืม อืม
เราพยายามมากจริงๆ ที่พยายามคิดค้นเมนูต่างๆ ให้เราไม่เบื่อและอยู่กับเขาได้จน 7 วันเราทำได้
ใช่เพราะมันก็คือ challenge หนึ่งอะเนาะ
ใช่ นานานะคะ ลดไปทั้งหมด 1.5 กิโลกรัมค่ะใน 1 อาทิตย์
เสริมเป็นฝาแฝดเลยค่ะเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ
ควรลดไปได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าวันที่3อ่ะเป็น PMS ก็คือประจำเดือนจะมา
อืม
จริงๆอ่ะ 1.5 โลมันลดไปตั้งแต่ 2 วันแรกแล้วนะ แล้วมันหยุดลดแล้วหลังจากนั้นมันไม่ลดเลยเว้ย
ใช่
มันไม่ลดเลยเพราะว่าฉันมีพุงขึ้นมาแทนเพราะอะไร
เออ
เพราะว่า
อืม
เรามี PMS ทาง Myfood เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติลดได้ก็เก่งมากแล้ว
อืม
การที่เราจะมี PMS เนี่ยน้ำหนักมาขึ้น 2-3 โลด้วยซ้ำ
อืม
นี่ยังลดด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
1.5 โลก็คืองงมาก
รูปร่างเราจะสังเกตได้ง่ายมากเพราะว่าเป็นคนอ่ะอ้วนตูดถ้าเกิดว่าตูดลงเนี่ยแปลว่าแบบไขมันฉันลดไปเยอะจริง
แล้วนางลดตูดลด
ๆเล็กลงเยอะมากเฮ้ยช่วงเอวช่วงก้นช่วงอะไรเฮ้ยเล็กลงไปเลยเออรู้สึกมัน firm กระชับผิวลื่นมาก
ใช่ เราอะรู้สึกว่าเราผิวลื่นตั้งแต่วันที่3เลยเว้ยตื่นมารู้สึกเฮ้ยทำไมผิวลื่นจังก็ให้แฟนจับเออผิวลื่นเพราะว่าข้างในเขามีคอลลาเจนเต็มๆเลย
อืม เออ อืม
เราก็ได้รับทั้งโปรตีนวิตามินที่ดีแล้วก็คอลลาเจนด้วย
อืม ใช่คือเราชอบมากเลยนะที่เขาแบบผสมกันมาแบบนี้อยู่ในซองเดียวเพราะว่าปกติเราก็ต้องทานคอลลาเจนแยกอาหารเสริมแยกใช่ป่ะอันนี้มันรวมเลยถือว่าประหยัด
ข้อดีข้อหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยหลับง่าย
อืม
ปกติอะวิธีการทาน low carb ที่เราทานเว้ย
อืม
ตอนคืนสักตีหนึ่งตีสองมือมันจะชา
กระสับกระส่าย
เพราะว่ามันขาดแบบพวกอิเล็กโทรไลต์ต่างๆขาด
อืม
carb ซึ่งอันเนี้ยเขาใส่
อืม
carb ที่เป็น low GI อะ low GI คือมันจะค่อยๆ release พลังงานให้เรา แล้วก็ทำให้น้ำตาลมันไม่ตกแล้วน้ำตาลเสถียร มันทำให้เราแบบไม่ได้โหยมากๆขนาดนั้น
อืม ใช
แล้วก็ทำให้นอนหลับได้ดีหลับง่ายโปรแกรม Rebalance มันทำให้เกิดการ
่ อืม
clean ลำไส้ได้จริงๆ แล้วก็ reset ระบบ ร่างกายใหม่ที่ทำให้แบบอย่างที่เรากินจุกกินจิกอันเนี้ยพอ
อืม เออ
7 วันปุ๊บจะไม่ค่อยเป็น
คือถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่ไม่ดีนอกลู่นอกทางหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะนอนหลับยากแล้วก็ถ่ายไม่ดีรู้สึกไม่สบายตัวแต่ว่ากินโปรแกรมเนี้ยรู้สึกว่าสุขภาพข้างในมันดีมากเลยเว้ยเห็นมาจากการนอนการถ่ายการอะไรต่างๆอะรู้สึกว่าตัวเบาๆแล้วก็รู้สึกร่างกายสมบูรณ์
ใช่ ถ้าอยู่ในโปรแกรมการกิน very low calorie diet เนี่ย คือวันหนึ่งไม่เกิน 800 แคลเนี่ย เราจะมีความรู้สึกหิวทั้งวันหรือแม้กระทั่งอาจจะมีความรู้สึกพอได้กินปุ๊บได้น้ำตาลมันสวิงขึ้นเราง่วงตอนกลางวัน
ใช่ เออ
แต่อันเนี้ยเราไม่เป็นสบายตัวสบายพุงสบายตูดคุ้มไหมกับการเข้าสูตรโกงนี้ใน
พุง
7 วันคำตอบสำหรับเรานะคือคุ้ม
เราจะทำอีกเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราร่างกายดีร่างกายแบบร่างกายเหมือนร่างกายขอบคุณเราอะ
จะทำอีก ใช่ happy อยากจะรู้ว่าสูตรโกง 3 กิโลใน 7 วันเนี่ย ก็คือหลังช่วง PMS แล้วตอนนี้ประจำเดือนมาแล้ว ก็จะอยู่ในโปรแกรมนี้ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นโปรแกรม weight loss นะ
อืม
แล้วก็ไปโปรแกรม maintain ก็คือทำโปรแกรมของเขาให้ครบ ก็คือ จากที่กินทุกมื้ออะจะเหลือกินแค่
อืม
2 มื้อแล้วกินข้าวได้
อืม
แล้วเดี๋ยวจะไปลองกินบุฟเฟ่ด้วย ว่ากินบุฟเฟ่แล้วฉันจะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้นไหมร่างกายเป็นยังไงตอบสนองยังไง
อืม อืม เออ
แล้วก็พอครบ 1 เดือนนะทุกคนไปติดตามได้เราจะมาไลฟ์ว่าเราลงไปเท่าไหร่ลงจริงไหมอาจจะวัดเอวให้ดูเลยก็ได้
อืมอืม
ปลายเดือนนะคะ ครบ 1 เดือนเจอกันที่เพจทำไงให้สวยขึ้น by Butterfly Twins ด้วย
คือพร้อมทำต่อมากเพราะว่าที่สำคัญคือมันอร่อยไง
ใช่ใช่ยังไม่อยากหยุดกินเอาล่ะทุกคนก็วันนี้นะคะกับ
มันรู้
Challenge ไม่ทานข้าวเลย แล้วก็เข้าสูตรโกงกับโปรแกรม Myfood นะ ขอบคุณ Myfood มากที่ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นได้จริง ๆนะคะ แล้วก็เราจะ continue เล่นกับ Myfood ต่อไปนะคะ และเจอกันใหม่ในไลฟ์ในเพจด้วย อย่าลืมไปปักหมุดกันเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน challenge หน้า อยากให้นาแนน challenge อะไรนะคะ พิมพ์เมนต์กันมาได้เลยนะคะ ทุกคนแล้ว
ทรหดมากตอนนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนอุ้ยบ้านนี้เขา
บ๊ายบาย